คลื่นทันสมัยใส่ใจสิ่งแวดล้อม MCOT Radio Network หนึ่งร้อยเจ็ด เมกะเฮิรตซ์ อสมท สกลนคร อสมทเพื่อชุมชน
เกาะติดสถานการณ์โควิด สิบเก้า จังหวัดสกลนคร
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคุณผู้ชมคะต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการอสมทเพื่อชุมชน MCOT Radio Network อสมท เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเจ็ด เมกะเฮิรตซ์ จังหวัดสกลนครนะคะ ช่วงบ่ายค่ะ ของวันพฤหัสบดีวันนี้ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ วันนี้ค่ะรายการทางรายการนะคะ ได้รับเกียรติจากคุณหมอนะคะ ท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสกลนครค่ะ นายแพทย์สมิทธประสันนาการนะคะ เข้าสายมาพูดคุยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของสถานการณ์โควิด สิบเก้า ของจังหวัดสกลนครค่ะ แล้วก็วันนี้ค่ะ เราได้รับทราบข่าวถึงเรื่องของผู้ป่วยรายแรกและรายเดียวของจังหวัดสกลนครนะคะ เห็นว่าหายดีแล้ว ตอนนี้คุณ คุณหมออยู่ในสายแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ คุณหมอคะ
สวัสดีครับดีเจยุครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ เป็นยังไงคะ ตอนนี้เห็นประกาศจากทางสาธารณสุขจังหวัดสกลนครเรื่องของผู้ป่วยของจังหวัดสกลนครค่ะ เห็นว่าหายดีแล้วเหรอคะ
ครับ
คุณหมอคะ
ครับสวัสดีครับพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดสกลนครทุกท่านนะครับ
ค่ะ
ก็ในนามของคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดสกลนครนะฮะซึ่งมีท่านมนต์สิทธิ์ไพศาลธนวัฒน์ผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครเป็นประธานนะฮะขอกราบเรียนพี่น้องประชาชนชาวสกลนครได้ทราบว่าผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า นะฮะจากอำเภอเจริญศิลป์นะซึ่งเป็นผู้ป่วยรายแรกและรายเดียวของจังหวัดสกลนครนะฮะซึ่งได้มีการผู้ป่วยรายนี้กลับมาจากจังหวัดภูเก็ตนะฮะแล้วก็มีการตรวจพบเชื้อเมื่อวันที่สามเมษายนที่ผ่านมา
อืม อืม ค่ะ
นะฮะแล้วก็ได้เข้าไปรักษาอยู่ที่โรงพยาบาลสกลนครนะฮะซึ่งก็ได้ให้ยาต้านเชื้อไวรัสนะสองตัวนะฮะกินอยู่ประมาณห้าวันอาการก็ดีขึ้นตามลำดับคือคนไข้ได้มีแต่อาการไข้ต่ำๆแล้วก็มีจมูกไม่ได้กลิ่นนะฮะในช่วงแรก
อืม อืม อืม
แล้วก็รักษามาเราก็มีการตรวจหาเชื้อซ้ำทุกเจ็ดวันนะครั้งแรกเราก็ตรวจไปเมื่อวันที่สิบเมษายนนะก็ยังบวกอยู่นะฮะแล้วก็ตรวจซ้ำเมื่อวันที่สิบหกเมษายนก็ยังบวกแล้วก็ล่าสุดเราตรวจครั้งที่สามเนี่ยนะเมื่อวันที่ยี่สิบสองเมษายนที่ผ่านมาคือเมื่อวานนี้นะก็ผลเป็นลบนะฮะก็ไม่พบเชื้อละก็สรุปว่าผู้ป่วยรายนี้หายเป็นปกติดีแล้วนะครับ
อืม ค่ะ โอ้ ค่ะ
ซึ่งก็ เราก็ส่งผู้ป่วยกลับบ้านไปในวันนี้นะครับโดยมี
อืม
เจ้าหน้าที่จากทาง โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านดงสง่านะของอำเภอเจริญศิลป์เนี่ย
ค่ะ
พร้อมกับคุณหมอพยาบาลจากโรงพยาบาลเจริญศิลป์เนี่ยมารับกลับไปส่งที่บ้าน
อืม
เนื่องจากว่าต้องติดตามผู้ป่วยต่ออีกอีกประมาณสิบวันนะจนครบหนึ่งเดือนนะตามเกณฑ์ของกระทรวงสาธารณสุขนะครับ
ค่ะ
คือจะครบในวันที่สองพฤษภา
คือหมายความว่าผู้ป่วยรายนี้พอกลับไปถึงที่บ้านแล้วก็ยังจะต้องมี
นะครับ
มีการกักตัวอีกไหมคะ คุณหมอคะ
ใช่ใช่กักตัวอีกสิบวันฮะจนถึงวันที่
อ๋อสิบวัน
สองพฤษภาคมนะฮะเพราะว่า
อืม
ถึงแม้เราจะไม่พบเชื้อแต่เราก็ต้องติดตามต่อเนื่องไปก่อนนะเพราะว่า
ค่ะ
เราก็จะให้คนไข้เนี่ยได้มีการ กักตัวเองดูแลเรื่องเกี่ยวกับ ในครอบครัวก็ต้องแยกใช้ภาชนะหรืออะไรต่างๆกับคนในครอบครัวก่อนนะซึ่งก็มีญาติอยู่ในบ้านประมาณสี่คนเนี่ยนะ
อืม อืม ค่ะ
ซึ่งสี่คนนี้ก็แข็งแรงดีไม่ได้ติดเชื้อไปนะฮะ
อืม ค่ะๆ
แต่เราก็แล้วก็ยังไม่ให้ออกไปในชุมชนจนกว่าจะครบ หนึ่งเดือนนะครับ
อือฮึ
ถึงหลังจากนั้นหลังครบแล้วเนี่ยหลังสองพฤษภาก็จะใช้ชีวิตได้ตามปกติครับ
ค่ะ ในระหว่าง สิบ วันนี้ก็คือจะมีเจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลของทางเจริญศิลป์เองใช่ไหมคะ หรือว่ามีการติดตามอย่างไรคะในช่วง สิบ วันสำหรับผู้ป่วยรายนี้ค่ะ
ก็จะมีการดูว่าตรวจ โดยเจ้าหน้าที่อสมนะประจำหมู่บ้านกับทาง
อื ม
เจ้าหน้าที่หมออนามัยอยู่ที่บ้านดงสง่านะฮะ
ค่ะ
จะเป็นคนติดตามว่าคนไข้ยังมีไข้กลับมาคืนอีกไหมหรือมีอะไรอีกไหมอะไรอย่างนี้นะฮะ
อืม อื ม
ติดตามไปอีกประมาณสิบวันนะครับจนครบเกณฑ์ว่าหนึ่งเดือนนะถึงจะยุติก็เหมือนกับการ
ค่ะ อืม
ดูว่าคนไข้แข็งแรง ดีขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือยังนะฮะแต่ตอนนี้ก็คือโดยโดยการส่งไปนี่คนไข้ก็ดีขึ้นเป็นปกติแล้วนะฮะ
อืม อืมค่ะ
ครับ
ค่ะ แล้วในระหว่างนี้อย่างพี่น้องชาวบ้านดงส ดงสง่าเองอะนะคะ มี มีความกังวลอะไรไหมคะ หรือว่าทางคุณหมอเองอยากจะฝากไปถึงประชาชนในพื้นที่ โดยเฉพาะชาวบ้านดงสง่า แล้วก็ชาวเจริญศิลป์ด้วยค่ะ
ครับก็ คิดว่าคือคนไข้เนี่ยหายเป็นปกติแล้วนะเราตรวจ
อืม
ดูแล้วนะไม่มีไม่พบเชื้อแล้วนะในโพรงจมูกในลำคอเนี่ยเราป้ายไปตรวจหมดแล้วไม่พบเชื้อแล้วเพราะฉะนั้นถือว่าคนไข้เนี่ยหายเป็นปกติแล้ว
ค่ะ อืม อือฮึ
ก็กลับไปอยู่ในพื้นที่ได้นะแล้วก็คิดว่าไม่มีการแพร่ระบาดแล้วล่ะขอให้ โรคไข้โควิดเนี่ยมันก็เหมือนไข้หวัดตัวหนึ่งนะฮะ
ค่ะ
เพียงแต่ว่ามันมันมันอาจจะเป็นถ้าเป็นรุนรุนแรงโดยเฉพาะคนที่เป็นผู้สูงอายุผู้มีโรคเรื้อรังเนี่ยมันอาจจะลงไปที่ปอดได้แล้วก็ทำให้ปอดอักเสบจนเสียชีวิต
อืม อือฮึ
แต่ผู้ป่วยรายนี้ไม่ไม่ถึงกระทั่งลงไปที่ปอดนะฮะแล้วก็เราก็รักษาให้หายแล้วนะเพราะฉะนั้นก็เหมือนคนเป็นไข้หวัดใหญ่หายแล้วไปในชุมชนน่ะทุกคนก็ถือว่าเป็นคนปกติคนหนึ่งนะฮะในใน
อืม ค่ะ ค่ะ ๆ
ชาวบ้านดงสง่าหรือชาวอำเภอเจริญศิลป์ก็ไม่ต้องเป็นห่วงกังวลครับนะ
อืม
ก็คิดว่าทุกคนก็ใช้ชีวิตได้ในในในไม่ต้องหวาดระแวงนะฮะแต่ว่าต้องก็มีความตระหนักในการป้องกันตัวเองอยู่นะครับเพราะว่า
อืม
โรคนี้เราไม่มีอยู่ในจังหวัดสกลนครส่วนใหญ่จะไปติดมาจากพื้นที่อื่นนะเหมือนกับรายนี้ก็กลับมาจากทำงานที่ภูเก็ตอย่างเงี้ยนะฮะ
ค่ะ อืม
ดังนั้นถ้ามีใครที่กลับเข้ามาใน หมู่บ้านของจังหวัดสกลนครเนี่ยก็ถือว่าถ้ามาจากพื้นที่เสี่ยงเนี่ย ก็จำเป็นต้องไปรายงานตัวต่ออสมผู้ใหญ่บ้านเนาะแล้วก็
อืม
กักตัวไว้สิบสี่วันอย่างเคร่งครัดเนาะ
ค่ะ
และถ้ามีอาการเหมือนรายนี้ก็ต้องเข้าไปตรวจรักษากับหมอที่โรงพยาบาลอำเภอ
อือฮึ
นะครับ
ค่ะ
แล้วก็จะได้วินิจฉัยว่าเป็นไหม นะไข้โควิดอย่างเงี้ยนะฮะแล้วเราก็จะได้
ค่ะ
รีบรักษาซึ่งรักษาให้หายได้ให้อย่างไรเนี่ยเนาะเราก็เราก็รักษาให้หายนะฮะ
อืม หายแล้วนะคะ
นะครับ
ค่ะ
หายแล้วครับ
ค่ะ ในส่วนของมาตรการที่ทางจังหวัดนะคะดำเนินการมาโดยตลอด คือเราก็มีผู้ป่วยเพียงรายเดียว แล้วตอนนี้หายแล้ว อยากให้ อ่า คุณหมอพูดถึงมาตรการที่ ที่เราทำมาในช่วงที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างคะ ความร่วมไม้ร่วมมือของประชาชนเองด้วย แล้วก็มาตรการของทางการเองด้วยค่ะ
ครับต้องขอบคุณพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดสกลนครเป็นอย่างมากนะครับที่ ให้ความร่วมมือกับทางราชการเป็นอย่างดีนะฮะในการป้องกันรักษาและควบคุมโรคโควิด สิบเก้า เนี่ยเนาะซึ่งก็เรามีเป้าประสงค์ก็คือหนึ่งก็คือการค้นหาผู้ป่วยเชิงรุกในชุมชนอย่างรวดเร็วและจำกัดการแพร่ระบาดไม่ให้เกินวงที่สองนะฮะ
ค่ะ
ก็คืออย่างอย่างเคสเนี่ยถือว่าเราได้วินิจฉัยได้รวดเร็วนะฮะแล้วก็ มีผู้ป่วยอยู่คนเดียวไม่แพร่ไปที่วงที่สองคือพวกในครอบครัวนะ
อือฮึ
นะถ้าวงที่สามก็ไปในชุมชนอย่างเงี้ยนะฮะเพราะฉะนั้น
อืม ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นไปตามเป้าประสงค์ที่วางไว้นะอันที่สองที่เราตั้งไว้คือว่าไม่ให้มีผู้เสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า นะซึ่งซึ่งระดับประเทศก็มีเสียชีวิตก็เป็นจำนวนเกือบห้าสิบรายแล้วใช่ไหมฮะ
อืม ค่ะ
นั้นก็ทางทางของเราเองเนี่ยถ้ามีต้องรักษาให้หายนะโดยโดยรวดเร็วนะฮะ
อืม อือฮึ
นะครับอันนี้ก็เป็นเป้าประสงค์และอันที่สามที่เราตั้งไว้คือเป้าประสงค์ก็คือว่า แพทย์พยาบาลเจ้าที่สาธารณสุขและภาคีเครือข่ายทั้งปกครองตำรวจพวกนี้จะไม่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า
ค่ะ
นะก็แสดงว่าเราเราก็มี เป้าประสงค์ที่ชัดเจนนะฮะส่วนมาตรการเนี่ย
อืม
ก็อย่างที่บอกไปแล้วว่าโรคนี้มันมาจากพื้นที่อื่นเพราะฉะนั้นคนที่เข้ามาในจังหวัดสกลนครเนี่ยก็ต้องถ้ามาจากพื้นที่เสี่ยงเช่นไปประเทศเสี่ยงมาไปอยู่ในพื้นที่ที่มีการระบาดพัทยาภูเก็ตกรุงเทพเนี้ย ก็ต้องกลับมาก็ต้องกักตัวเองสิบสี่วันรายงานตัวต่ออสมผู้ใหญ่บ้านหมู่บ้านนั้นๆนะฮะ
อืม
เสร็จแล้วก็ถ้ารายงานตัวเสร็จถ้าเราวินิจฉัยว่าเป็นพวกกลุ่มเสี่ยงสูง เราก็จะมีการให้ บันทึกอุณหภูมินะทุกวันนะฮะเช้าเย็นแล้วเราก็ไปดูว่ามีไข้มีอะไรไหมมีไอไหม นะถ้ามีก็
อืม
ทางอสมผู้ใหญ่บ้านก็ต้องรายงานไปที่หมออนามัยรายงานเอาคนไข้ไปส่งโรงพยาบาล
อืม
ถ้าตรวจแล้วเป็นไข้โควิดเนี่ยก็ต้องมีการรักษานะอย่างรวดเร็วเพื่อให้หายไม่ป่วยไม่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 เสียชีวิตนะฮะ
ค่ะ อืม อือฮึ
ส่วนคนอื่นๆที่เป็น ผู้สูงอายุผู้มีโรคเรื้อรังหรือประชาชนทั่วไปเนี่ยก็ต้องดูแลสุขภาพตัวเองให้แข็งแรง นะใช้หลักสามอสองสอย่างนี้นะฮะคือออกกำลังกายอาหารที่
ค่ะ
มีคุณภาพ นะนอนหลับให้เพียงพอไม่สูบบุหรี่ไม่ดื่มเหล้าอย่างเงี้ย นะไม่ไปสังสรรค์กันนะฮะ
อืม
นะครับอันนี้ก็จะเป็นอันหนึ่งที่ทำให้ ตัวเองเนี่ยมีสุขภาพที่แข็งแรง
อือฮึ
แต่นี้ถ้าเกิด เมื่อจำเป็นต้องออกจากบ้านนะในช่วงนี้อย่างนี้เราเราตอนนี้เราให้อยู่ในตัวเองในบ้านอยู่ในตอนนี้ ของเรานี้ก็จะครบกำหนดถึงสามสิบเมษายนใช่ไหมฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วมาตรการหลังจากนี้เป็นยังไงคะ?
ซึ่งจากนั้น ก็คือหลังจากสามสิบเมษายนคงอยู่เป็นนโยบายของระดับประเทศมานะฮะทางกรรมการโรคติดต่อจังหวัดก็คงจะมีการประชุมพูดคุยกันอีกครั้งนึงในสัปดาห์หน้าเนาะ
อืม
ว่าถ้าเกิดเขาให้มีการเปิด ให้บริการเช่นเรื่องของร้านตัดผมมี พวกห้างต่างๆอย่างเงี้ยนะฮะ หรือตลาดสดตลาดนัดต่างๆเหล่านี้ที่จะมีบริการเนี่ยเราจะมีมาตรฐานอย่างไร ในแง่ของ ผู้ให้บริการเจ้าของเนี่ยนะในแง่ของสถานที่
ค่ะ
แล้วก็ในประเด็นของเรื่องผู้เข้าไปรับบริการ นะซึ่งที่สำคัญผมคิดว่าคงพวกเราคงต้องใช้ไปอีกหลายเดือนก็คือหน้ากากอนามัยหน้ากากผ้าเนี่ย
อืม ค่ะ
นะเมื่อเราออกจากบ้านเราคงต้องใช้ละ อันที่สองก็ต้องมีเรื่องเจลล้างมือพกติดตัวไปผมว่านะเอาขวดเล็กๆมาแล้วก็
อืม
ไปหยิบจับอะไรเราก็ล้างด้วยเจลนี้หรือไม่ก็ไป ล้างด้วยน้ำสบู่อะไรเงี้ยนะฮะ
อือฮึ
และอีกอันหนึ่งก็คือเป็นมาตรการที่สำคัญก็คือเรื่องการเว้นระยะห่าง จากคนอื่น นะคือก็หนึ่งถึงสองเมตรนะเราพยายามที่ไม่ไปรวมกลุ่มกัน นะโดยเฉพาะรวมกันไปสังสรรค์ดื่มเหล้ากินอะไรพวกนี้เป็นถ้าภูมิต้านทานมันมันอ่อนลงก็จะติดเชื้อได้ง่ายนะฮะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นประเด็นเหล่านี้เป็นสิ่งหนึ่งที่จะต้องอยู่กับพวกเราชาวสกลนครและคนไทยไปอีกนะหลายเดือนครับแม้จะเปิด
นาน
ให้บริการทางธุรกิจต่างๆแล้วเนี่ยทางสุขภาพเนี่ยยังต้องหมั่นดูแลตัวเอง
ค่ะ อือฮึ
ต้องต้องเฝ้าระวังนะเพราะว่าโรคโควิด สิบเก้า โรคโควิด สิบเก้า เนี่ย นะครับในในระยะนี้มันมันลดน้อยลงอย่างวันนี้ระดับประเทศก็เหลือผู้ป่วยพบใหม่แค่สิบสามราย
อืม ค่ะ
นะฮะแต่ว่ามันก็ถ้ามันมีคนที่ไปติดเชื้อจากต่างประเทศหรือรอบข้างอะไรมาอีกเนี่ยนะมันก็เพิ่มขึ้นมาได้อีก
อื ม อือฮึ
มันก็ขึ้นขึ้นลงลงได้เพียงแต่ว่าทุกคนเองเนี่ยต้องตระหนักในตัวเอง
ค่ะ
นั้นดูแลสุขภาพตัวเองเว้นระยะห่างจากคนอื่น นี่ยังเป็นสิ่งหนึ่งที่ต้องอยู่คู่กับเราไปอีกนานหลายเดือนครับ
ค่ะ นะคะ อันนี้ก็เป็นมาตรการ แล้วก็เราก็ต้องคอยฟังข่าวต่อไปหลังจากนี้นะคะ หลังจากสิ้นเดือนนี้นะคะ ว่าจะมีมาตรการ อ่า ปลดล็อกยังไงต่อไปนะคะ แต่ว่าอย่างที่ทางคุณหมอได้บอกนะคะ เรื่องของการปฏิบัติตัวสวมหน้ากากอนามัย หมั่นล้างมือบ่อยๆ แล้วก็เว้นระยะห่างเนี่ยยังคงต้องเป็นสุขอนามัยที่เราต้องปฏิบัติกันต่อเนื่องไปอย่าประมาทใช่ไหมคะคุณหมอคะ
ใช่ครับถูกต้องครับอยู่ครับ
ค่ะนะคะ เอาละค่ะ ช่วงท้ายแล้วนะคะ ช่วงท้ายของรายการให้คุณหมอฝากอะไรทิ้งท้ายอีกครั้งหนึ่งค่ะนะคะ เกี่ยวกับสถานการณ์โควิดนะคะ ทั้งในพื้นที่จังหวัดสกลนคร แล้วก็ภาพรวมด้วยค่ะ คุณหมออยากจะฝากอะไรเชิญค่ะ
ครับก็ต้องขอบคุณพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดสกลนครอีกครั้งหนึ่งนะครับไม่ว่าทางภาครัฐเองภาคทางส่วนท้องถิ่นหรือประชาชนทั่วไปเนี่ยนะก็ถือว่าในภาพสองสามเดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะโดยการนำของท่านผู้ว่า มนต์สิทธิ์ไพศาลธนวัฒน์เนี่ยจังหวัดสกลนครเรานะฮะก็มีการตั้งรับในโรค โควิด สิบเก้า เป็นอย่างดีนะครับก็คิดว่าในสิ่งที่เราทำดีมาตรงนี้นะฮะขอให้ทำดีต่อไปนะฮะแม้ว่าเราจะเปิดให้บริการอะไรต่างๆแล้วเนี่ยก็ขอให้พวกเราเนี่ยได้ มีพฤติกรรมทางสุขภาพเหมือนเดิมนะฮะแล้วเราก็จะทำให้ร่างกายจังหวัดสกลนครเราเนี่ยปลอดจากโรคโควิดนะฮะและทุกคนก็ปลอดภัยนะครับดำเนินชีวิตตามปกติได้อย่างมีความสุขครับ
ค่ะนะคะก็และนั่นก็เป็นทั้งหมดนะคะข้อมูลนะคะสัมภาษณ์สดโดยท่านนายแพทย์สมิทธประสันนาการนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสกลนครขอบพระคุณท่านค่ะสำหรับวันนี้นะคะ
ครับสวัสดีครับคุณยุและประชาชนทุกท่านครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะค่ะค่ะเอาละค่ะนั่นก็เป็น สัมภาษณ์สดทางโทรศัพท์นะคะในรายการอสมทเพื่อชุมชนวันนี้ได้ข้อมูลครบถ้วนนะคะกับข้อมูลสถานการณ์โควิดของจังหวัดสกลนครด้วยค่ะและหมดเวลาในช่วงของรายการอสมทเพื่อชุมชนแล้วนะคะ สิบห้านาฬิกาค่ะบ่ายสามโมงดีเจยุกลับมาใหม่นะคะสำหรับช่วงนี้ลาคุณผู้ฟังคุณผู้ชมไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ